คุณจะยอมให้วันนี้เป็นเพียงแค่วันธรรมดาวันหนึ่ง หรือจะทำให้มันเป็นวันที่คุณเริ่มลงมือทำมันก็อยู่ที่คุณเลือก เรื่องราวของคนตายไปแล้วหนึ่งปี ที่ดันลุกขึ้นมาจากหลุมศพ และไล่จัดการคนที่ฆ่าเขาทีละคนทีละคน โดยที่ไอ้คนพวกนี้ก็ยังมึนงงอยู่ว่าไอ้ผีตัวนี้มันกลับมาจากความตายได้ยังไง แล้วเรื่องราวการฟื้นขึ้นมาล้างแค้นของผีจะเป็นเช่นไร เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ อีกาพญายมภาคหนึ่งให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณกำลังประสบปัญหากับการกินไข่เค็มที่เหมือนกับยกมหาสมุทรมาไว้ในไข่ฟองเดียวอยู่ใช่หรือไม่ เราขอเสนอไข่เค็มที่ฉีกทุกกฎของชื่อตัวเอง เพราะมันคือไข่เค็มที่เป็นมิตรต่อไต แบบกินเล่นก็ยังรู้สึกว่ากำลังดี ซึ่งมีทั้งแบบต้มที่สามารถรับประทานได้ทันที แต่ต้องปอกเปลือกก่อนนะเดี๋ยวกรอบเกิน และแบบดิบที่สามารถนำไปทอด หรือสุดแล้วแต่จะทำกิน เพราะนี่คือไข่เค็มบ้านสวนไอตะวัน สนใจสั่งซื้อมีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นก่อนคืนวันฮาโลวีนเพียงคืนเดียว และมันเป็นคืนที่ทุกคนขนานนามว่าคืนแห่งปีศาจ เนื่องจากพวกคนชั่วช้าจะพากันออกมาวางเพลิง และก็ทำการเลวทรามสารพัดเพื่อก่อความวุ่นวาย ซึ่งตอนนี้พวกตำรวจกำลังมาเคลียร์สถานที่เกิดเหตุที่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในห้องพักของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะแต่งงานกันในวันพรุ่งนี้ โดยที่คนผู้ชายที่ชื่ออีริกดาเวนโดนโยนออกมานอกหน้าต่างจนทำให้เขาเสียชีวิต ส่วนแฟนสาวที่ชื่อเชลลี่ก็อาการสาหัส เนื่องจากเธอโดนรุมสแวกแก๊กและทำร้ายร่างกายอย่างหนัก จ่าอัลเบิร์ตผู้รับผิดชอบคดี ก็สั่งให้รีบพาเชลลี่ไปรักษาด่วน และในขณะที่กำลังจะพาคนเจ็บไปรักษา เด็กสาวที่ชื่อซาร่าก็มาเห็นว่าเชลลี่พี่สาวสุดที่รักของเธออาการสาหัส มีหนำซ้ำพี่ชายที่เธอรักยังต้องมาตายอีก มันจึงทำให้เธอเสียใจมาก โดยที่ซาร่าก็ไม่ได้เป็นอะไรกับสองคนนี้ แต่เธอแค่สนิทกับหนุ่มสาวคู่นี้เฉยๆนะครับ และภายในคืนนั้นเชลลี่ก็เสียชีวิตเนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหวหนึ่งปีผ่านไปซาร่าก็มาเยี่ยมหลุมศพพี่ชายและพี่สาวเกือบทุกวัน แต่พอซาร่าจากไปเจ้านกกาตัวนี้ก็โผล่มา ซึ่งมันก็ได้จิกไปที่ไม้กางเขนหลุมศพ เหมือนกับว่ามันกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง และก็จริงๆนะครับโจโจอิริกที่ตายไปแล้วหนึ่งปี ก็แหกหลุมศพของตัวเองขึ้นมาซะอย่างนั้น แมงอีกามีใบชุบชีวิตนี่ว่า ซึ่งการที่อิริกออกมาจากหลุมศพแบบพิสดารผมก็ยอมให้เขาเป็นพระเอกทันที เออมึงเวอร์เกิน และในคืนนี้ก็เป็นคืนก่อนวันฮาโลวีนอีกเหมือนเดิม ซึ่งพระเอกที่ตายไปแล้วถึงหนึ่งปี ก็จำอะไรไม่ได้เลยสักนิดแต่เขาก็ยังมีอีกาเพื่อน love คอยนำทาง นั่นก็เพื่อให้เขาทำภารกิจบางอย่างให้ลุล่วง ซึ่งมันก็ได้นำเขากลับมาที่ห้อง สถานที่เกิดเหตุในวันที่เขาตาย แล้วมันก็ทำให้เขามาเจอกับเจ้าเหมียวที่ชื่อเกรเบียน ชื่อแมงคอตเท มันเป็นแมวที่เขาเลี้ยงตอนมีชีวิตและไม่ยอมย้ายหนีไปไหน และพอเขาจับเจ้าเหมียว มันก็ทำให้เขาเห็นความทรงจำของมันเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนั้น ดีนะไม่มีเรื่องแมววิ่งไล่หนู ซึ่งมันก็ทำให้เห็นกลุ่มคนที่มีกันทั้งหมดสี่คน บุกเข้ามาในห้องและทำร้ายร่างกายเขาทั้งคู่ และจุดจบมันก็ลงเอยด้วยความตายอย่างที่เห็น และพอความทรงจำของพระเอกกลับมาเนื่องจากจับแมว เขาก็ทำการแต่งหน้าแต่งตาเหมือนกับนักดนตรีวงเมทัลแม่งโคตรเท่ซึ่งคนแรกที่อีกาพามาหา มันมีชื่อว่าทินทิน ชื่อแม่งโคตรไม่เข้ากับหน้าตา แล้วมันก็เป็นหนึ่งในสี่คนที่ก่อเหตุร่วมกันสแวักแก๊กเมียของเขาในวันนั้น ซึ่งมันก็มีความสามารถในการใช้มีดได้อย่างคล่องแคล่ว แต่พระเอกก็ไม่สน และเดินตรงมาหามันอย่างเยือกเย็น โดยที่มันก็ไม่รู้ว่าพระเอกคือใคร หรือต้องการอะไรจากมันเอออะไรของมึงวะแล้วก็ไม่รอช้าพระเอกก็ทำการหนึ่งหนึ่งกับมันแบบที่มันก็ไม่รู้ว่าจะสู้ไปทำไมพระเอกก็เลยเล่าเรื่องในอดีตให้มันฟังจนมันจำเรื่องในวันนั้นได้แต่มันก็จำพระเอกที่ตายไปแล้วไม่ได้อยู่ดีจากนั้นมันก็อาศัยจังหวะที่พระเอกเผลอปามีดใส่พระเอกเป็นชุดแต่พระเอกที่ตอนนี้ up level จนตันเพราะไปฟาร์มอยู่ในหลุมถึงหนึ่งปีเต็มก็สามารถรับมีดของมันได้ด้วยมือเปล่าจนทำให้ไอทินทินโดนพระเอกใช้มีดทั้งหมดในตัวของมันปักไว้บนร่างกายของไอทินทินจนหมดทำให้มันตายห่าไปทันทีเออสมควรตายตามมาที่หัวหน้าของไอสี่ตัวก่อเหตุมันมีชื่อว่าท็อปซึ่งมันก็ไม่ได้ไปก่อเหตุด้วยในวันนั้นแต่มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นและคนนี้คือแฟนสาวของมันมีชื่อว่าไมก้าเธอเป็นพี่น้องคนละพ่อกับไอ้ท็อปแต่ก็ไม่ได้กับมันถึงแม้ว่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับแม่งโคตรเท่ได้ทั้งน้องทั้งเมียซึ่งน้องของมันก็ไม่ธรรมดาเพราะเธอนั้นก็วิปริตจิตใจไม่ปกติพอๆกับมันก็เลยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ในขณะเดียวกันที่พระเอกเขาก็ได้มาที่ร้านขายของเก่าเนื่องจากความทรงจำที่เขาได้มาจากไอทินทินมันทำให้เขารู้ว่าแหวนมั่นของเขาถูกขายให้กับร้านนี้ซึ่งเจ้าของร้านมันมีชื่อว่ากินเดียนมันเปิดร้านนี้เพื่อรับซื้อของโจรโดยเฉพาะเรียกได้ว่าใครขโมยอะไรมามันรับซื้อหมดเออมีอาชีพเป็นกำลังใจเพื่อขับเคลื่อนเราอาชญากรและพอพระเอกบุกเข้ามามันก็ยิงปืนใส่พระเอกทันทีเพราะตอนนี้ร้านกูปิดแล้วแต่ลูกกระสุนปืนหรือมีดก็ทำอะไรพระเอกไม่ได้เนื่องจากเขามีพลัง healing factor ที่เหมือนกับวูล์ฟเวอรีนทำให้แผลที่เกิดจากการโดนยิงกลับมาหายเป็นปกติได้ทันทีเออยิงไปก็เปลืองลูกกระสุนเปล่ามันก็เลยบอกที่เก็บแหวนว่าอยู่ตรงไหนแล้วมันก็ทำให้พระเอกไปเจอกับแหวนมากมายที่มารับซื้อมาจากคนร้ายแม่งโคตรเยอะแล้วพอพระเอกได้แหวนมาแล้วเขาก็ฝากมันไปบอกไอ้พวกที่เหลือว่าความตายกำลังเรียกหาพวกมันอ้าวแล้วกูต้องไปบอกใครวะแล้วก่อนที่พระเอกจะจากไปเขาก็ระเบิดร้านมันจนเละตุ้มเป๊ะแต่กินเดียนมันก็ไม่ตายเพราะมันกระโดดหนีออกมาได้ทันแล้วพอพระเอกระเบิดร้านมันเสร็จจ่าอัลเบิร์ตก็บังเอิญมาเจอกับพระเอกพอดีพระเอกก็เลยถามจ่าเกี่ยวกับเรื่องของเชลลี่ซึ่งจ่าก็ไม่เข้าใจเนื่องจากเชลลี่ตายไปนานแล้วแต่ก็คุยกันได้แป๊บเดียวจู่ๆพระเอกก็แวบหายไปต่อหน้าต่อตาจ่าอ้าวผีหลอกและอีกสักพักพระเอกก็บังเอิญมาเจอกับซาร่าโดยที่เขาไม่ได้โผล่หน้ามาให้เธอเห็นซาร่าก็ไม่ได้สนใจและบ่นพึมพำว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกสักทีนะพระเอกก็เลยบอกไปว่าฝนต้องมีวันหยุดตกและคำพูดนี้มันก็ทำให้เธอรู้ทันทีว่ามันคือคำพูดของอีริกเพราะว่าฝนต้องมีวันหยุดตกมันเป็นชื่อเพลงที่อีริกแต่งขึ้นแต่พอซาร่าหันมาพระเอกก็หายแวบไปอีกแล้วแม่งแวบไปแวบมาทั้งเรื่องเวลาต่อมาอีกาก็พาพระเอกมาหาคนต่อไปมันมีชื่อว่าฟันบอยที่ตอนนี้มันกำลังเล่นแป้งและจัดสแวักแกกับแม่ของซาร่าและก็เหมือนเดิมพระเอกก็เดินดิ่งเข้ามาหามันในห้องเพื่อจะล้างแค้นที่มันทำกับเขาและเชลลี่ไอ้ฟันบอยมันก็จำพระเอกไม่ได้เหมือนเดิมมันก็เลยยิงปืนใส่มือของพระเอกจนเป็นรูแต่พระเอกก็ไม่เป็นไรเพราะแผลก็หายต่อหน้าต่อตาของไอ้ฟันบอยซะอย่างนั้นอ้าวมึงทำได้ยังไงวะพระเอกก็เลยอาศัยจังหวะปัดปืนปืนก็เลยลั่นใส่ขาของไอ้ฟันบอยจนมันสลบไปจากนั้นเขาก็ลากมันไปไว้ในห้องน้ำและเปิดน้ำให้มันแช่อยู่ในน้ำจนเลือดไหลออกหมดตัวและในขณะที่เขากำลังจะจากไปเขาก็สังเกตเห็นแม่ของซาร่ากำลังหวาดกลัวเขาอยู่และพอเขาได้สัมผัสตัวเธอมันก็ทำให้เขารู้ว่านี่คือแม่ของซาร่าพระเอกก็เลยขับแป้งออกจากแขนของเธอและบอกว่าซาร่าต้องการแม่ที่ดีจงกลับไปทำหน้าที่แม่ซะเออทิ้งลูกทิ้งเต้าแต่ก่อนที่พระเอกจะออกไป เขาก็เห็นเข็มเล่นแป้งของไอ้ฟันบอยเขาก็เลยเปลี่ยนใจที่ให้มันตายในน้ำและใช้แป้งทั้งหมดที่มันมีฉีดใส่ตัวของมันจนทำให้มันหลอนจนตายเออจะได้ตายแบบมีความสุขและอีกสักพักลูกน้องคนสนิทของไอ้ท็อปที่ชื่อแกรนก็เดินเข้ามาในห้องของไอ้ฟันบอยทำให้มันเห็นสภาพศพของไอ้ฟันบอยที่ตายแบบมีความสุขและก็เห็นพระเอกแวบๆก่อนที่พระเอกจะหนีไปแม่งอะไรแวบๆวะเวลาต่อมาพระเอกก็เข้ามาหาจ่าที่บ้านโดยที่ตอนนี้จ่าก็รู้แล้วว่าพระเอกน่ะเป็นใครแต่จ่าก็ยังรู้สึกงงอยู่ดีว่าพระเอกกลับมาจากความตายได้ยังไงและพอพระเอกโดนตัวจ่าเขาก็รับรู้ถึงความรู้สึกของเชลลี่ในวันนั้นนั่นก็เพราะว่าจ่าอยู่เฝ้าเชลลี่ในตอนรักษาตลอดจนกระทั่งเธอตายมันจึงทำให้พระเอกสะเทือนใจที่ต้องเห็นคนที่เขารักทรมานแบบที่เขาช่วยอะไรไม่ได้เลยสักนิดแม่งบุกเข้ามาก็โยนกูออกนอกหน้าต่างเลยและถึงจ่าจะรู้ว่าพระเอกจะทำอะไรเขาก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เนื่องจากเขาไม่เคยจับผีมาก่อนเออใครมันจะไปเคยจับผีวะในขณะเดียวกันที่ท็อปและชาวแก๊งที่ตอนนี้มันก็เรียกไอ้กินเดียมาสอบถามเกี่ยวกับคนที่กำลังตามล่าพวกของมันอยู่ซึ่งมันก็ได้บอกว่าคนที่ตามล่าพวกมันมันมากับนกอีกาแถมลูกกระสุนปืนยังทำอะไรมันไม่ได้เออกูรู้แค่นี้แหละไอ้ท็อปที่รู้แบบนั้นก็หงุดหงิดมันก็แทงไอ้กินเดียนตายหาไปเฉยเลยแม่งฆ่าโคตรไร้เหตุผลเวลาต่อมานกอีกา ก็พาพระเอกมาหาไอ้สองคนนี้เพราะมันทั้งคู่เป็นสองคนสุดท้ายที่จะต้องฆ่าโดยที่พระเอกก็ได้แอบเข้ามาในรถของทีเบิร์ดและสั่งให้มันขับรถให้แรงที่สุดเท่าที่จะขับได้นั่นแหละครับไอทีเบิร์ดที่มึนงงก็ต้องเหยียบมิดไม้เพราะโดนเอาปืนมาจี้คอเพื่อนของมันที่ชื่อสแกงก็รีบวิ่งออกมาจนโดนรถชนเขาอย่างแรงแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากจากนั้นไอ้สแกงมันก็กระทืบคนที่ขับรถชนมันและขโมยรถรีบขับตามไปช่วยเพื่อนมันทันทีแต่ว่าขับตามไปได้ไม่นานนักมันก็โดนรถตำรวจชนแบบทุลักทุเลแม่งโดนชนทีเดียวสองรอบในขณะเดียวกันที่พระเอกเขาก็จับไอ้ทีเบิร์ดที่เป็นสุดยอดนักวางเพลิงมามัดไว้แล้วมันก็เป็นคนนำทีมบุกเข้าไปในห้องพระเอกในวันนั้นจนทำให้พระเอกกับเชลลี่ต้องตายและวิธีที่พระเอกใช้ในการฆ่ามันก็คือการให้มันนั่งไปกับรถที่มีความแรงและปล่อยให้ระเบิดในรถของมันต้องระเบิดระเบ้อแบบนี้เออตายด้วยความแรงเช้าวันต่อมาซาร่าก็สะดุ้งตื่นขึ้นเนื่องจากแม่ของเธอโจโจก็ลุกขึ้นมาทำกับข้าวกับปลาให้เธอกินหลังจากที่เลี้ยงเธอแบบทิ้งขว้างมานานหลายปีมันจึงทำให้ซาร่าต้องประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะไม่เคยเห็นแม่ของเธอเป็นแบบนี้มาก่อนแม่งโดนผีหลอกทีเดียวกลายเป็นคนดีเลยและอีกสักพักซาร่าก็มาที่ห้องพระเอกเพราะเธอเชื่อว่าคนที่พูดกับเธอในวันก่อนต้องเป็นพี่ชายของเธอแน่ๆซึ่งพระเอกก็โผล่มาเพื่อบอกกับซาร่าว่าเขาไม่สามารถอยู่เป็นพี่ชายของเธอได้อีกแล้วตามมาที่ไอ้ท็อปที่ตอนนี้ไอ้สแกงก็ได้เอาเรื่องที่ไอ้ทีเบิร์ดตายมาเล่าให้มันฟังซึ่งมันก็ปะติดปะต่อเรื่องราวจนรู้ว่าพระเอกฟื้นขึ้นจากความตายมาตามล่าไอ้สี่คนนี้และตอนนี้ก็เหลือแค่ไอ้สแกงที่ไม่ค่อยจะสมประกอบอยู่แค่คนเดียวแม่งเหลือตัวไร้ประโยชน์เป็นตัวสุดท้ายและในคืนนี้ก็เป็นคืนวันฮาโลวีนไอ้ท็อปมันก็เลยเรียกสมาชิกแก๊งทุกคนมาเพื่อวางแผนสร้างความปั่นป่วนอีกเหมือนเดิมนั่นก็เพื่อให้เมืองนี้ทั้งเมืองลุกเป็นไฟแม่งมีแต่ตัวสร้างความเดือดร้อนและในขณะที่มากำลังประชุมกันจู่ๆพระเอกก็โผล่มาไอ้พวกนี้ที่อาวุธครบมือก็ไม่รอช้ารัวโคตรพ่อโคตรแม่ลูกกระสุนใส่พระเอกแต่ก็อย่างที่รู้กันลูกกระสุนมันทำอะไรพระเอกไม่ได้เลยสักนิดและมันก็ทำให้ไอ้พวกนี้โดนพระเอกล่าไปฆ่าทีละคนทีละคนแต่ถึงไอ้พวกนี้จะรู้ว่าปืนทำอะไรพระเอกไม่ได้มันก็ยังหน้าด้านหน้าทนยืนยิงกันอยู่แบบนั้นแม่งโคตรโง่ มันทำให้ไอ้พวกนี้ตายห่ากันจนหมดไม่เหลือ แต่ท็อปกับแฟนและลูกน้องคนสนิทไหวตัวทันชิงหนีไปซะก่อน ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแต่ไอ้สแกงที่มุดแอบอยู่ใต้โต๊ะพระเอกเลยจับมันโยนลงจากตึกเหมือนที่มันจับเขาโยนในวันนั้นเออลองตายแบบเดียวกันดูดิตามมาที่ไอ้ท็อปที่ตอนนี้ก็หนีหัวซุกหัวซุนมาจากความวุ่นวายซึ่งไมก้าก็บอกว่าอีกาทำให้พระเอกมีพลังโดยที่เธอเชื่อว่าอีกาคือสะพานเชื่อมระหว่างโลกคนเป็นและคนตายอ้าวทำไมมึงรู้วะในขณะเดียวกันที่พระเอกที่ตอนนี้เขาทำภารกิจแก้แค้นลุล่วงแล้วเขาก็เลยมอบสร้อยของเชลลี่และแหวนหมั้นของเขาให้กับซาร่าเพราะตอนนี้หมดเวลาของเขาแล้วและพอซาร่าล่ำลาพระเอกเรียบร้อยแล้วเธอก็จากพระเอกมาด้วยความเสียใจแต่ในขณะที่ซาร่ากำลังเดินออกมาแบบลันลาไอ้ท็อปมันก็มาจับตัวซาร่าไปซะอย่างนั้นอีกาที่สัมผัสถึงเรื่องร้ายก็เห็นว่าตอนนี้ซาร่าโดนจับตัวไปมันจึงทำให้พระเอกที่กำลังจะกลับลงหลุมต้องหยุดชะงักและรีบมุ่งหน้าตรงไปช่วยซาร่าทันทีแม่งไม่จบไม่สิ้นซักทีแล้วพอพระเอกมาถึงมันก็เป็นกับดักเพราะไอ้แก๊งก็ใช้ปืนยิงอีกาจนทำให้อีกาบาดเจ็บไอ้ท็อปที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ายิงปืนใส่พระเอกทันทีนั่นแหละครับอีกาที่บาดเจ็บมันก็ทำให้พระเอกไร้ซึ่งพลัง healing factor จนทำให้พระเอกบาดเจ็บเหมือนกับคนปกติซะอย่างนั้นเออจุดอ่อนอยู่ที่อีกาแต่ในขณะที่พระเอกกำลังจะโดนฆ่าจู่ๆจ่าก็โผล่มาและยิงต่อสู้กับไอ้พวกนี้ทันทีแม่งช็อตนี้อย่างหล่อแล้วมันก็ทำให้ไอ้แกรนตายหายไปอีกคนแต่จ่าก็ยิงต่อสู้ได้แค่แป๊บเดียวจ่าก็โดนยิงจนได้รับบาดเจ็บพระเอกที่ตอนนี้บาดเจ็บหนักก็ต้องกระเสือกกระสนวิ่งตามสองพี่น้องผัวเมียที่แอบจิกน้องกาของเขาไปแล้วพอพระเอกมาเจอกับไมก้าที่แอบจิกน้องกาของเขามามันก็ทำท่าจะยิงพระเอกทิ้งแต่ในขณะที่มันกำลังจะยิงมันก็โดนน้องกาจิกตาจนเละตุ้มเป๊ะและตกจากที่สูงตายหาแบบทุเรศทุรังไปอีกคนเออสมน้ำหน้าจากนั้นพระเอกก็ตรงมาหาไอ้ท็อปที่ตอนนี้ย้าย location มาอยู่บนหลังคาแม่งที่ตั้งเยอะตั้งแยะมาทำอะไรบนหลังคาวะซึ่งมันก็ได้จับซาร่ามาเป็นตัวประกันพระเอกก็เลยท้ามันหนึ่งหนึ่งเนื่องจากตอนนี้เขาไร้ซึ่งพลัง healing factor แล้วไอ้ท็อปมันก็เลยกล้าหนึ่งหนึ่งกับพระเอกพระเอกที่ไม่มีดาบก็เลยดึงหงอนหลังคาที่ปักเด่นเป็นสง่าเพื่อมาฟาดฟันกับดาบของมันแม่งมีหงอนหลังคาด้วยส่วนซาร่าที่ตอนนี้ห้อยต่องแต่งอยู่บนหลังคามันก็ทำให้พระเอกต้องไขว้เขวพระเอกก็เลยโดนไอ้ท็อปใช้ดาบแทงทะลุทะลวงจนเขาหมดแรงหมดแรงที่จะต่อสู้และในขณะที่ไอ้ท็อปกำลังจะฆ่าพระเอกจู่ๆพระเอกก็จับหน้ามันและยัดความเจ็บปวดของเชลลี่ที่เขาสัมผัสได้จากตัวของจ่าปล่อยมันใส่สมองของไอ้ท็อปจนทำให้มันเหวอและร่วงลงมาจากหลังคาโดนรูปปั้นแหลมๆปักตายหาไปแบบทุเรศทุรังไปอีกคนเออตายตายไปสักทีและพอทุกอย่างได้จบลงพระเอกก็มานอนเจ็บอยู่ข้างหลุมศพของเชลลี่แต่ก็นอนได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆเชลลี่ก็เดินตรงมาหาเขาแบบ slow motion อ่ามันปลุกขึ้นมากี่ตัววันเนี่ยซึ่งหลังจากนั้นพระเอกกับเชลลี่ก็หายตัวไปโดยที่ไม่รู้ว่าเขาทั้งคู่ไปใช้ชีวิตต่อหรือว่ากลับลงหลุมไปเหมือนเดิมอันนี้ก็ไม่ทราบนะแล้วเรื่องราวก็จบและหนังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสุดท้ายของนักแสดงที่มีชื่อว่าแบรนดอนลีเขาเป็นลูกชายแท้ๆของบรูซลีซึ่งสาเหตุการตายก็เกิดจากอุบัติเหตุในการถ่ายทำเรื่องนี้โดยที่เขาไม่ได้มีโอกาสดูผลงานของตัวเองเพราะเสียชีวิตไปซะก่อนอ่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ